วันนี้ก็ฝันเก่าล่ะแต่ว่าฝัน50 60นี่เราล่ะเพราะว่าฝันเห็นตุ๊กเขียวจังได๋มันสิเป็น50 60แม่นแต่ว่าข่อยก็ว่าสิซื้อสิข่อยเบิ่งอยู่นำแผงมันบ่มี
มันมีดอกเลขติดศูนย์น่ะ
เอาล่ะมันบ่มีข่อยเลยบ่ได้คันแม่นเขาบ่เต็มข่อยก็สิได้ใต้ดินเท่านั้นคันก็คือบ่ได้
สิซื้อตัวใดก่อน
เอ้าก็สิซื้อไล่แต่40พี่แล้วไป
บ่
แม่นคันฝันเห็นพญาเขียวบ่เป็น50ก็เป็น60นี่ล่ะแต่ว่าข่อยมัก4นำ
อืม
ก็เลยสิเอาไล่ไปทันที
มากันไหนสิซื้อ40 50เท่านี้เท่านี้
อืม
40 50
41 51 เท่านั้นแม่นเพราะว่ามักอันนี้มันก็โดนแล้ว
เจ้าก็ 4050 คือกัน ปาด
กับอีหยังก่อน
เพิ่นนำเพิ่นได้
41 51เท่านั้นแหละ
41 51 40 50
แม่นเท่านี้ละมัก
โอ้ บาทนี้
อันแม่นบ่น้อว่าซั่นลูกสาวว่า
โอ้
ลูกตาลูกเตี้ยมันนั่งแอวมันว่ามันฝันว่าศูนย์มันก็ว่าสิซื้อคือกันอยู่แต่ว่าบัดนี้แม่น่ะฝันแม่เอ้ยจะลืมเด้อคันแม่ฝันเห็นอีพ่อนี่มันจะเป็น50กับ60มันสิมีสองตัวนี่ที่เป็นเล่าได้นะเพราะว่า
อืม
อืม
ฝันยามใดมันสิเป็นแต่ตัวนี้แม่
อืม
ตัวอื่นบ่มีจักเทื่อ บัดนี้ก็เลยมาฝันเห็นเราอีก นางแอวเลยว่าแม่นี่แม่เราไปหาอันแต่ฟ้อนแต่ลำเงิน <laughs> ก็ฝันเห็นลำตัวซั่นว่า
อืม
เออ
บ่ล่ะก็ตั้งฝันไปซื้อเนาะก็ซื้อเลยซั่นมันว่า
เออ เออ
เจ้าก็สิซื้อดอกจักสิเต็มบ่เต็มยันมันได้
ไปถามแต่ก่อน
เอาสิซื้อ
อยู่
ไปสั่น
ยามใดมันมื้ออื่นนี่
อืม
ก่อน
ยังก็
เด้เฮา
เต้านะ
เขาบ่ขายเดี๋ยวโทรไปเขาว่า
ไปก็
คือก่อนว่าอัน
ขายมือออกพุ่นแหม
บ่
แม่นเขาว่าเขาสิเบิ่งเขาสิ
กบไปนอนน้ำข้นนะ อันนี้ว่ามัน
บ่แล้ว
เบิ่ง
ฝันเรื่องจริง
อันฝันเรื่องอันนั้นก็แม่นอยู่เด้อก่อนน่ะ
แน่ฝันเลี้ยงกิ่งอีหยัง
ก่อนนั้นอัน59เท่าดีกับ09เท่าดีก่อนนั่นน่ะ
ก่อนหยัง
บักก่อนอีเต้าเนี่ย
โอ้
อันเด็กน้อยผู้นั้นน่ะเขาสิมายึดบ้าน อีหลานั่น
นี่ว่าได้ฝันเรื่องจริงอันนี้
บ่ได้ฝันนี่อันนี้
อืมอืมอืม
เลี้ยงกิ่ง
เขาสิมายึดบ้านมันแม่มันน่ะบ้านไปจำนองเขาเลยสิยึดแล้วบัดนี้มันอยู่ป.5มันเลยว่าอันภาษาเด็กน้อยเนาะมันย่านบ่มีบ้านอยู่มันเลยว่า
เว้าเว้า อืม
โอ้ยกูอีหยังมันก็ไล่ไปละอดสามาบอกให้ผู้ขาแหน่ผู้ขาสิได้ไปซื้อละผู้ขาก็สิได้
ไทยบ้าน
ไทยบ้านขึ้นมาไว้ว่าซั่น
อืม
บาดนี้บ่ได้ฝันบัดนี้นอนน้ำขึ้นไปน่ะกบตัวท้อบักพะลือพะเก้าล่ะไปนอนน้ำมันอยู่หั่นน่ะ
บัก 3-4 โลพุ่นล่ะว่าซั่น
โตบักไงอีหลีจนบ่กล้ากินนอนก็บ่ไปไสซี่มื้อค่อยหนีหนีแล้วก็หนีเอาเอง
นั่นล่ะมันเลยเข้ากันนะ
เขาเลยสิซื้อเลขที่บ้านนำ
อืม
เลขที่บ้านมัน59กับหยังมันเลขสี่ตัว59 50 เนี่ย
50 590เฮ้ยจังสิ
59 59กับ09
59
นั่นล่ะ
นี่ล่ะ
เขาบอกเขาว่าเลขที่บ้าน
มันเว้าน่ะ ปะกรน่ะมันว่าโอ้สิซื้อน้ำเด้อแม่ว่าซั่นมันว่าน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเลขอันมันนั่นจะมันเลขอิหยังมันบ่ได้เว้ามันเว้าส่ำนี้มันก็หนี
โอ้
เอาว่าแม่นอันนี้ของแท้ดิว่าซั่นมันว่า
ที่แรกนี่เป็นเรื่องจริง
ที่แรกเป็นเรื่องจริง
เออ
เป็นเรื่องจริงว่าเขาสิมา
กบอยู่เฮียนผู้ใดก็กบเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านอำเภอเพ็ญพุ่นน่ะ
กบ
โอ
อยู่บ้าน้เขาพุนา
โอ้
เขาเฮียบ้านหลังนั้นที่ถูกยึดจังซี่นะ
อืม
มันก็ไปจำนองจำนำจังซี่นะอีน้อยๆมันเลย
อืม
อีน้อยๆมัน
ย้านบ่ได้
อี
เลยเว้า
อยู่เฮียนอยู่
น้อยๆน่ะเป็นลูกตุกอ่อนบ่
มันเว้าแต่ว่าหั่ง บ่เป็นผู้อื่นพุ่นล่ะเป็นไทบ้านนั่น
ไปบ้านเขาหั่นล่ะ
โอ้เพิ่นเอามาเล่าสู่ฟัง
มันเลยว่าเขามาเล่าแล้วมันเลยไปเบิ่งนำเขาแต่ว่ามันบ่มีตัวเลขอิหยังแล้วก็บ่ได้บอก
คนที่ห่มมาเอาเลขน้ำกบตัวนั้นนี่
มีแต่หุ่มมาเอา
หนีจ้อย บ่เห็น
หุ่มมาเอาบ้านเลขที่
สี่มือเลยหนีกบตัวนั้น
อืม
ก็เลยเอาแต่บ้านเลขที่ ได้4 มื้อนอนอยู่ของเก่าอยู่ในผ้าห่มในบ่อนนอนนั่นน่ะ
อาจจะเป็นพอมันก็บ่จักแล้วเนาะพอมันตายดิ
อืม
แม่น ก็เลยหนีไปเอาเองหนีไปลงให้หน้าลงไปไสก็บ่รู้เพิ่นบ่จับไว้
อืม
ว่าหนีไปพระเจ้าสิลังมาเอาแป้งค่าล่ะสิเอาเลขจังซี่นะหล่อนเลยบ่อยู่แล้วเลยหนีแล้วจังซี่นะ
สี่ตัว
อืม
บ่ให้เอาจังซี่นะคือจังซั่นก็ว่าให้แล้วเด้ม
บ่ได้ไปตียากซั่นไปซื้อเลขที่บ้านนั่นล่ะโลดว่าซั่น
แต่กบก็เก้าแล้ว
แต่กบก็เก้าแล้วอีน้อยๆก็เป็นสี่แล้วหั่น
แม่นเนาะเนาะ 90อันแล้วก็อัน5นั่นแหม905เลขที่บ้านเขาแหม
อือ
มาเฮาก็กลับมาได้ตอนนี้
แม่น
90 09 50 แม่นคือ
90 50
เออนั่นล่ะ
เก่าแม่นบ่
59
นั่นล่ะนั่นล่ะมันถือ
90 50 59เนาะ
แล้วเขาเจ้าเลยไปนั่นเขาเจ้าบ่ได้เลขได้หยังนำ
แม่น นั่นล่ะ เพราะว่าคันไม่ซื้อเขาก็สิซื้อจังซี่ล่ะเขาก็มักๆแบบนี้ล่ะ
มันก็เลยบ่ฝันอีหยังอีกมันเล่าส่ำนั้นมันก็แล้ว
ที่สอนมันเว้าน่ะ
อืม
มันก็แล้วไปเลย
มันก็เลยว่าโอ๊ยสิซื้อน้ำอยู่ดอกไม้ผ้าว่าซั่นมันไปเอาเงินไปใส่ผู้นี้มันเลยเว้าให้ฟัง
เลยสิซื้อไปซื้อบ้านเลขที่ เลยสิซื้อบ้านเลขที่เอาว่าซั่น
อืม
คันซั่นมันขอจังซั่นแล้วมันก็มานอนได้จังไดอยู่เทิงเฮียน
เด็กน้อย อายุจักปี
นอนตั้งสี่มื้อ
เอาก็ยังว่าอยู่ป .5
พอห้าเนี่ย
ป.5มันก็11 ปีแล้วตัว
อืม
แม่นว่าซั่น
บัดนี้เห็นว่าเขาสิมายึดบ้านก็เลยอั่น
ผู้หญิง มันก็เลยเว้า
มันเลยเว้านะมันน้อยๆเนาะแล้วมันจะอายหมู่
พ่อเอ้ยว่าซั่นพ่อมันตายแล้วนะ
อืม
โอ้ไปเว้าไปหาพ่อพุ่น
เออพ่อเอ้ยอันมาบอกเลขบอกเบอร์เฮืออีหยังไข่แหน่ลูกสิบ่มีเฮียนอยู่แล้วเพิ่นสิมาเอาคันซื้อถือก็สิไปเอาไปให้ใช้ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มายึดเฮียน
ไปไทยบ้านคืน
ไปไทยบ้านคืนว่าซั่นมันว่ามันยังรู้จักเว้าน้อยๆนั่นน่ะว่าซั่นแล้วว่า
อืม
มันก็บ่น้อยแล้วเด็กน้อยป .5 เนาะ
11 ปีแล้วเนาะ
อืม
บัดนี้นอนยามมื้อคืน
มันก็รู้จัก นอนยามมื้อคืนมันเลยตื่นขึ้นมามันเลยเอากบก็มานอนนำสิละเอาออกกบนอน
บ้านต่ำบ่
ฮะ
บ้านต่ำบ่
จากบ้านต่ำบ้านสูงนี่บ้านก็บ่รู้ว่าบ้านก็สิเป็นบ้านปูนนี่ละ
บ้านปูนเนาะ
บัดนี้กบก็มานอนในบ่อนนำอันแหม่
เอิ้นแม่มาเบิ่งสินะ
มาเบิ่งคนก็มาเบิ่งมาเบิ่งก็บ่ไปไสเลยกูจูอยู่หั่นตั้งว่า4มื้อก็หนี
อืม อืม
อืม
ก็ทีนี้
เพิ่นก็บ่ไล่เพิ่
ก่อน
บ่
นก็ว่า
ว่าคนสิมาเอา
ไล่บ่หยังแล้ว
ให้อยู่หันล่ะติ
คนสิมาเอาเรียกนะ
อืม
ให้อยู่หั่นซะก่อนคือว่า
เลยหนี
อืม
มันสิเป็นจังไดจังซี่นะ
โอ
อยู่แล้วก็หนีเอาเองจักหนีก็ตอนนี้ก็บ่ได้เบิ่งว่าหนีลงไปหม้องใดแต่ว่าหั้งบ่เห็น
้
อืม
แล้ว
อืม
อืม
หั่นดอก
ก็เลยคิดว่าสิเป็นวิญญาณของพ่อ
อาจ เออคือสิแม่นพ่อมาบอกก็สิเป็นบ้านเลขที่จังซี่นะ
เออก็เรียกสิเป็นพ่อเจ้าคุณชิงลูกยามไปเว้านะ
อืม
บ้านเลขที่ใดบ้านนี่
ก็ยังว่าบ้านเลขที่นั่นก็ยังว่าอัน
590
590แล้วก็เราเลยสิซื้อ590 950อยู่นะอันนี้ สิลบอยู่เนี่ยนะ
อืม
อืมๆหมุนเล่นอยู่นี่
หมุนอยู่เนี่ย
เออ
ก็เลยสิซื้อตัวนั้นว่าซั่น
อืม เอาคือตัวละเนาะ
หมู่เจ้าก็เลยมัก50นำแม่นบ่เด้อ
มันมักมาแตะก่อนมันแล้ว
ก็มันก็มาเข้าล็อกกันเด้
โอ
มักแต่มันก่อน้มันเบาแล้ว
มันมาเว้ามื้อวานนี่นึงเนาะ
มันเลยมาเข้ากันน่ะ
ก็นี่
อืม
มาเว้ามื้อก่อนนี่แหละบ่แม่นมื้อวานมันมาเว้า
ก็เลยมาเข้ากัน
อืม
มื้อก่อนนี่หมู่นี่ผัดฝันแล้วๆก็เลยเว้ากันเฮานำเด้อนำเด้อบางหันก็ซื้อมันบ่
อืม
ไม่เว้านะ
ถูกนำ
ก็แฮ่งมักแล้ว
อืม
จังซี่นะ
ติบาดนี้
บ่ได้ก็แฮงมักซั่นตัวบัดนี้
แม่นมายังฟันเขาตอนนี้
เออ
ก็เลย
บาด
อา
ไปหาซื้ออยู่มันหักบ่มีแม่นบ่ล่ะอยู่นำแผงมันเบิดแล้วซุมนี้
อืม
แม่น
70% กูก็สิเอาให้ท่านบอกกัน
เบ้
เออจ่ายครึ่งก็เอา
ยออก
จ่ายเครื่องกูก็เอาเพราะว่ากันดีว่ากันตกว่าที่
อืม เอาสรุปแล้วตัวเลขมี950 50
คันแม่นเฮาไปหวะคันแม่นจังเฮานี่คันแม่นจังข่อยข่อยสิถ่ายลงคลิปมาเบิ่งโลดดิข่อยสิถ่าย
อืม อืม
อะถ่ายจังไดโทรศัพท์มันเน่าแหมสิถ่ายได้จังได
ไว้ถ่ายอัดนี่ นั่นล่ะข่อยสิถ่ายไว้โลดดิ
<laughs>
มันไปมันก็ไปนั่งฟัง
โทรศัพท์ถ่ายบ่ได้
บ่ได้
อืม
เออ
อีบอดมันก็ยังว่าอยู่บัดหา
ก็
มันก็แปลกอยู่
ยังจังซี่มันบ่ได้กัน
อืม
เออ
แต่ขี้คันคากน้ำหมู่นั้นเพิ่นก็ยังจับมาทาแป้งยังถือทางเทียนบ่
เออ
อันนี้กบตัวบักใหญ่แล้วว่ามันใหญ่ๆจะบ่เป็นตะกินพุ่นมันใหญ่อีหลีเด้ว่าซั่นแล้วว่า
ยังจนเป็น 3-4 โลแหม่วางสิแหม่
อืม
เฮ็ดปูดปูดอยู่ว่าซั่น
เอ้ยย่านหยังวะ
กบผีแหล้ว
ก็พอมันหั่นละโลดน่ะ
เออ
อืม
ของเราตายแล้วแม่นบ่ล่ะ
บัดนี้อั่นไปละมื้อใดก็บ่ไปก็อยู่หั่นมื้อใดก็นอนอยู่ในบ่อนนำกันนั่นล่ะแต่ว่ามันก็นอน แต่ที่แรกก็ไปนอนในบูไปนำผ้าห่มแล้วมื้อสองก็นอนนำกันหั่น
อืม
3-4มื้อมาเลยหนีบ่เห็น
อืม
อืม
บ่เห็นแล้วบัดนี้ไปเบิ่งเออสิมาบอก
มันมาบอก
ที่มาบอก
บอกก็บ่ได้บอกเป็นโตฝันก็บ่ได้มีฝันว่าเป็นโตเป็นหยัง
หากไม่ให้จังซั่นให้ตี
อืม
มาเฮ็ดจังซั่นบัดนี้เขาก็เลยตีเอาบ้านเลขที่
เอา
แม่น
อืม
ซุมนั้นน่ะ
อืม
เขาก็ตีเอาคือกันตัวเนาะคันเป็นจังซั่น
แม่น
อืม
เขาก็สิลองเบิ่งนำกันนั่นล่ะ
อืมเสียดายแต่บ่ถ่ายคลิปมา
อืม
เนาะ
เบิ่งนี่
เออ
ก็ยังว่าโตคันมันไปสิทายเอาอยู่นะ
โอ้ย มึงคือบ่ไปมึงก็บ่ถ่ายมาในก่อนมันซั่นถ่ายจังได๋โทรศัพท์กูบ่มีเนาะซั่น
อืม
บ่ได้ถ่ายแหละ
950
เออ
95กับ50เท่านั้นตัวนั้น
อืม
เท่านั้นแหละ
09
อืม
เนาะ
กับเก้า
09
เออตีไปเป็น
ส่ำ
ตาม
09
นี้ล่ะ
ตัวน้อยมันก็มี 3คู่คนแต่มันบ่
3 แม่น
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 อืมเท่านั้น
โอ
เอาซื้อหลายปานนั้นเขาก็ยังซื้อ
อ้อ้เอาๆ
หมู่เจ้าก็แฮ่งมัก50อยู่แล้ว
มากันนี่อยู่แล้วบัดนี้ทั้งมันเขาจอด
เข้าล็อก
เออเอาขอบคุณหลายๆจัดหนักจัดเต็มเด้อให้โชคหมานมื้ออื่นนี่รวยๆกัน
อ่า
ครับ